วันนี้โอ้ยโอ้ย
อันนี้พี่สอนนะคะพี่หนุ่มค่ะ
สวัสดี วันนี้เป็น ตอนแรกโอ้ลุ้นกันมานานนะคะ เป็นไงบ้างคะตื่นเต้น
กับโปรเจกต์นี้ค่ะ พี่วิน
คุณเต้ยก่อนเลยค่ะ
อ๋อ
ถือว่าต้อนรับ
ให้พี่เต้ยก่อนด้วย
ถือว่าต้อนรับ
ต้อนรับโอเคค่ะ ก็ตื่นเต้นมากๆค่ะ แล้วก็คิดว่าทุกคนน่าจะตื่นเต้นมากเหมือนกัน เพราะว่าตอนถ่ายก็ค่อนข้างแบบตั้งใจกันมากแบบ มันก็เครียดด้วยตอนถ่ายเนาะเพราะว่าเรื่องมันค่อนข้างเข้มข้นมากๆค่ะ ก็ตื่นเต้นดีใจมากๆที่จะได้ดูวันนี้ค่ะ
พี่วินล่ะครับ
ครับตื่นเต้นเหมือนกันครับ ผมว่าโปรเจกต์นี้เป็นโปรเจกต์หนึ่งที่ยาวนานมากๆสำหรับผมเหมือนกัน ตั้งแต่ก่อนที่จะเริ่มถ่ายทั้ง process ของ workshop process การถ่ายแล้วก็ process post production ทุกอย่างทุกคนตั้งใจกันมากทั้งทีมนักแสดงและทีมงานเบื้องหลังทุกคนครับ ก็อยากให้ทุกคนรอติดตาม
แต่คุณดูเป็นรุ่นพี่นะคะ เพราะว่าคุณอยู่ตั้งแต่
part หนึ่งใช่ไหมครับภาคหนึ่งครับผมก็ผมว่าภาคนี้เป็นภาคที่เข้มข้นมากขึ้นมากๆครับ แล้วก็ด้วยสถานการณ์ที่แตกต่างจากภาคแรกภาคแรกจะอยู่ในโรงเรียนใช่ไหมครับอันนี้จะอยู่ในวงการบันเทิง เพราะฉะนั้นมันจะมีความแบบเข้มข้นความมายาเข้ามาเกี่ยวข้อง
น้ำตาล จริงๆภาคหนึ่งก็ได้เห็นแวบๆ
แอบแวบๆ
แอบมาแล้ว
ค่ะวันนี้ก็
แต่ภาคนี้จะเข้มข้นขนาดไหนคะ
เดินทางมาถึงซีซั่น2นะคะ ก็อย่างที่น้องวินกับพี่เต้ยบอกเลย สนุกแน่นอนค่ะ เข้มข้นมากๆ แล้วก็ในแต่ละตัวละครมีหลากหลายมิติให้ทุกคนได้ดูกันค่ะ ก็ที่สำคัญนะคะน้ำตาลชอบมากได้ดู trailer ไปภาพสวยมากจริงๆ production ดีมากค่ะ อยากให้ทุกคนรอติดตามค่ะ
ส่วนน้องใหม่น้องจริง
ค่ะ ก็อันนี้เป็นเรื่องแรกนะคะที่จริงถ่ายตั้งแต่เข้ามาในแกรมมี่ค่ะ ก็ตื่นเต้นมาก เพราะว่าไม่เคยมีอะไรแบบนี้ก็อยากดูมากค่ะ
ๆไม่มีกันมีเรื่องแรกปะ
อันนี้เป็นเรื่องแรกของมิ้นเหมือนกันค่ะมิ้นก็เพิ่งเข้ามาในค่ายเหมือนกัน แล้วก็ตื่นเต้นกับผลงานครั้งนี้มากๆ เพราะว่าพี่ๆทุกคนก็นักแสดงแล้วก็ทีมร่วมกับก็ตั้งใจกันมากๆค่ะ
ใครพอจะบอกได้ไหมคะว่าแบบความเข้มข้นของภาคนี้มันเลเวลไหน
พี่วินเลย
จริงๆพี่เต้ยน่าจะบอก
เดี๋ยวไม่เสิร์ฟได้แต่ว่าพอดีว่า
ครับ
คุณอาจินเขานี่ไงคะ
ใช่ก็อย่างที่ผมบอกเลยครับว่าภาคแรกเนี่ยคือเท่าที่ถ้าทุกคนได้ดูนะครับก็จะเห็นถึงความเข้มข้นอยู่แล้ว แต่ใครไม่ได้ดูก็กลับไปดูก็ดีนะครับแล้วก็มาดูภาค 2 ด้วยเพราะว่าภาค2เนี่ยจะได้เห็นความต่างถึงเลเวลของความเข้มข้นนะครับอย่างที่ผมบอกว่าอยู่ในคนละวงการกันอันนั้นอยู่ในโรงเรียนนี้อยู่ในวงการบันเทิงเพราะฉะนั้นมันจะมีความมายาความ ซับซ้อนมากขึ้นครับ
ค่ะซับซ้อน
มัน
มันซับซ้อนมากขึ้นเพราะว่ามันมีเรื่องของไสยศาสตร์เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยค่ะ แล้วก็เป็นการประกวดด้วยประกวดเพื่อชิงชุดชื่อว่าบุหงา
หมื่นภมรค่ะ
ใช่ค่ะบางทีมันพูดผิด
โอเค อย่าออกเสียงผิด
งั้นลงรายละเอียด
ยายพูดผิดว่าบุมา
ลงรายละเอียด detail ตัวละครกันนิดนึง
เหรอ
ได้
พูดผิดเหรอ
ตัวละครของพี่วินเป็นยังไง
ของผมก็จะเรียกว่าเข้มข้นกว่าเดิมนะครับ เพราะว่าอาจินเนี่ยอยู่ในวงการที่แบบมายามากๆมันต้องมีความซับซ้อนมากขึ้น มีความโตมากขึ้น แล้วก็วางแผนซับซ้อนกว่าเดิมเยอะมากครับ
อืม พี่เต้ยค่ะ
ค่ะ ของเต้ยก็จะค่อนข้างฉีกไปจากเดิมที่เคยเล่นค่ะ ก็จะเป็นคนที่สู้มากๆ แล้วก็คราวนี้มามีคนนี้เป็น mentor ค่ะ ใช่แบบ
เป็นเทอร์วิน
ชอบชอบชอบคำว่าชอบเขา mentor
จินเป็น mentor ส่งมาเพื่อมาแบบประกวดกับทุกคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็สู้สุดใจค่ะประมาณนั้น
เราสู้ด้วยอะไรคะ
สู้ด้วยความ
สวย สวย
จบ
ไม่ใช่ความก็เป็นความสามารถอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ได้ทดลองอะไรใหม่ ๆ เขาก็จะต้องมีการรำมีการอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะเป็น character ที่ท้าทายมาก ๆด้วยเหมือนกันค่ะสำหรับเรื่องนี้ค่ะ
อ่ะน้องมินนะครับ
ค่ะก็ตัวละครของมินคือ My Day นะคะ ก็อย่างที่พี่เต้ยบอกไปว่าเราทุกคนเข้ามาแข่งกันเพราะอยากได้ชุดบุหงาหมื่นภมรใช่ไหมคะ ก็ตัวละคร My Day ก็เป็นตัวละครที่มีความต้องการชุดนี้มากๆ ยอมทำทุกอย่างเพื่อสิ่งที่ตัวเองอยากได้ เป็นคนฉลาดพูด ฉลาดคิดแล้วก็ฉลาดทำค่ะ ก็เรามาดูกันว่า My Day จะใช้มารยาอะไรแข่งกับพี่ๆ
เราสู้ด้วยอะไรเมื่อกี้พี่เต้ยบอกพี่เต้ยด้วยความสามารถเราสู้ด้วยอะไร บอกไปเลย
ความน่ารัก
รอดูเลย
ฝั่งนู้นละ
ตัวละคร
ตัวละคร
ตลกมากไลฟ์อยู่จริงๆถามว่าคำถามว่าอะไรนะพี่
ไม่ character
character ของเราอะไร
ในเรื่องใช่ไหมคะ จริง ๆนะคะก็รับบทเป็นจิวค่ะ จิวก็จะเป็นผู้หญิงที่ฉลาด มีความทะเยอทะยาน แล้วเป็นผู้หญิงที่ทำตามความฝันของตัวเองค่ะ แล้วก็ฉลาดแกมโกงด้วยค่ะใช่ค่ะ
แปลว่าเราต้องสู้ด้วยนี่ความฉลาด
หนูเป็น main dance ค่ะ
เราก็เป็นหนึ่งที่อยากได้ชุดหมื่นภมร
ใช่ค่ะ
อ่ะคุณน้ำตาลค่ะ
ค่ะน้ำตาลนะคะซีซั่น2ก็เป็นอัญญาเหมือนเดิมค่ะ ก็มาในนามแฟนเก่าของเขา เป็นแฟนเก่าของเขานะคะ ซึ่งก็จะมีเขาเรียกอะไรบทบาทที่ได้เข้ามาแบบว่าประชันกันในการแข่งชุดบุหงาหมื่นภมรกับพี่เต้ยด้วยอะไรเงี้ยค่ะก็สนุกดีค่ะ ตอนแรกคิดว่าจะมาแบบว่ากุ๊กกิ๊กกุ๊กหม่ำเบาๆนะคะ แต่ไม่ค่ะ มีการเวิร์กช็อปยิ่งใหญ่รำแบบ
ยิ่งใหญ่ยิ่งใหญ่
ยิ่งใหญ่ยิ่งใหญ่
นี่การรำคือหนักสุดของน้ำตาลเลยรู้ป่ะ
อะไรนะคะ
ในเรื่องนี้ต้องรำแบบ
ใช่หนูไม่เคยรำแบบนี้มาก่อนเลยค่ะ แล้วก็โหตอนถ่ายทำเนาะไม่ว่าจะเป็นท่ารำที่ยากมากๆ แล้วก็ location ที่ โอ้โห บอกเลยว่า
ในบทเขียนว่าอะไร
โหดมากคฤหาสน์
ค่ะ
คฤหาสน์
วงเล็บร้าง
ใช่คือยิ่งใหญ่มากแต่ว่า location สวยมากๆค่ะแต่ว่าความยากก็คือมีซีนหนึ่งที่ยากมากก็คือที่คุณยายที่เป็นหม่อมเรที่พูดก็คือสิ่งที่พี่เต้ยบอกไปค่ะ
ครับ
เราพวกหนูต้องแบบว่าทุกคนอยากได้ชุดบุหงาหมื่นภมรมากๆ และยายก็พูดว่าชุด
บุหมา
ไอ้ที่เราตามไว้
โดยที่ไม่รู้ตัวด้วย
พูด repeat ไปเรื่อยๆ
ไม่รู้ตัวแล้วคือพวกหนูต้องแบบกลั้นให้ได้เพราะว่าพุ่มเก่า เขาไม่เล่นต่อ
บอกอย่าเล่นอย่าเล่น
แต่ว่าทุกคนจะต้องทำการบ้านเยอะเหมือนกันเนาะเพราะว่าแบบ เนื้อเรื่องมันค่อนข้างที่จะแบบไกลตัวแบบไม่น่าจะเป็นใครที่จะมาเจอแบบนี้
ใช่ค่ะ
เริ่มจากมีทำการบ้านอะไร
ก็อย่างหนูนะคะ หนูรู้สึกว่าการได้เล่นเรื่องนี้มันสอนให้หนูรู้จักตัวเองมากขึ้นด้วย การที่เราจะเข้าใจตัวละครนี้เราต้องยอมรับบางอย่างในตัวเราให้ได้เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งมันก็คือการแข่งขัน เพราะฉะนั้น My Day หรือเพื่อนๆทุกคนในเรื่องนี้ก็จะมีความรู้สึกอิจฉาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็ต้องรับมือกับความรู้สึกนี้ให้ได้ แล้วก็ไปสร้าง background ว่าเขาทำอย่างนี้เพื่ออะไรหรือเพราะอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่มินว่าโหดสำหรับมินมากๆ มันค่อนข้าง dark นิดนึงแล้วมันก็น่าติดตามมากๆ
ก็คือเรื่องแรกก็
เรื่องแรกก็เอาเลย
แต่ทำได้ดีค่ะทำได้ดี
พี่เต้ยพี่เต้ยยากตรงไหนโอ้ยพี่เต้ยไม่ยากแล้วรับมาหมดแล้ว
อย่าคิดอย่างนั้นค่ะยากค่ะยากก็คือไม่ได้เป็นสาย dance ซะด้วย แต่ว่าต้อง dance ค่ะก็มีการรำด้วยอะไรเงี้ยค่ะ แต่ว่ามันเป็นรำแบบ contem ค่ะ ก็อยากให้ไปติดตามดูค่ะ แต่ว่าก็นั่นแหละก็มีเวิร์กช็อปอะไรเราก็พยายามทำให้เต็มที่ให้มากที่สุดค่ะ
สิ่งที่กังวลสุดครับพี่เต้ยในเรื่องนี้
ก็น่าจะรำเนี่ยแหละค่ะ
รำเนี่ยใช่ไหม
ใช่ใช่ค่ะ
ซ้อมเยอะไหม
ก็ซ้อมกันเยอะนะคะ แล้วก็พอตอนไปถ่ายอ่ะก็ถ่ายกันแบบโหจริงจังมากเพราะว่ารับหลายมุมมากๆด้วยค่ะ แล้วก็เหมือนจำได้วันนั้นเราเข่าแบบม่วงกันทุกคนเลยใช่ใช่ก็ทำเต็มที่ค่ะ
พี่วินนะคะ
ครับของผมผมว่ารอบนี้ผมรู้สึกง่ายขึ้น เพราะเหมือนเราแบบได้สร้าง character ของตัวเองเนี่ยตั้งแต่ภาคหนึ่งไว้อยู่แล้ว แต่อันนี้มันคือแบบทำให้มันแน่นขึ้นทำให้มันชัดขึ้น แล้วก็ให้มันเข้ากับความเข้มข้นของสถานการณ์ที่เกิดขึ้นผมว่าก็ค่อนข้างโอเคครับกับภาคนี้
อย่างภาคที่แล้วสิ่งที่คนจะพูดถึงอาจินมากที่สุดก็คือ
ครับ
รูปร่าง
ครับ
ภาคนี้มันยังไงคะ
ภาคนี้ก็กินไข่ต้มมือละ10 ฟอง
มือละ10 ฟอง
พูดจริงค่ะ
จริง
ไม่ใช่วันละ10หรืออะไรนะคะ
มือละ10
พยายามครับพยายามให้ได้บางวันก็ไม่ถึงบ้างอะไรเงี้ย
งั้นก็แสดงว่ามีซีนที่ต้องถอดเสื้อเยอะสิวิน
มีบ้าง
บ้าง
มีแหละ กินขนาดนั้นให้มีหน่อย
อุตส่าห์กินขนาดนั้นแล้วมีหน่อย
เรื่องที่มันอิงคือเรื่องเกี่ยวกับไสยศาสตร์ด้วยใช่ไหม
ใช่ครับ ก็ผมว่าความพิเศษของเรื่องนี้มันเป็นไสยศาสตร์ที่ไม่ใช่ไสยศาสตร์แบบเก่า แต่ว่าเป็นไสยศาสตร์แบบใหม่ที่ interpret ออกมาเป็นรูปแบบ modern มากขึ้น contemp มากขึ้น ทั้งอย่างการรำหรือว่าการเต้นเนี่ยครับก็จะไม่ใช่รำแบบสมัยแบบ tradition แต่ว่ามีความ modern ขึ้นมา
น้ำตาลอะ เมื่อกี้จำคำถามได้ป่ะโอเค
จำได้จำได้ ความยากสำหรับหนูนะคือ บทสวดต่างๆ ที่อยู่ในการทำพิธีต่างๆอะไรเงี้ยค่ะเป็นอะไรที่ค่อนข้างยากมากๆ แล้วก็แต่ว่าน้ำตาลนะรู้สึกว่าโชคดีที่ทุกๆคนอาจจะอยู่กับเรื่องนี้เยอะกว่าน้ำตาลน้ำตาลอาจจะมาแบบว่าไม่ได้เยอะมากอะไรเงี้ยค่ะก็ได้เจอทีมนักแสดงที่คุณภาพและที่สำคัญเป็นครั้งแรกที่หนูได้ร่วมงานกับพี่เต้ยจริงๆเขาเป็นรุ่นพี่มสวหนูด้วยอะไรเงี้ยค่ะก็รู้สึกว่าได้มาเจอรุ่นพี่ด้านการแสดงแล้วเราก็เป็นแฟนคลับเขามาตั้งแต่ ตั้งแต่เด็กๆ ถึงแม้ว่าตอนนี้พี่ก็ยังหน้าเด็กเหมือนเดิมเนื้ออกไหมแล้วแบบได้มาประชันฝีมือด้วยกันรู้สึกว่าตอนเล่นเรารู้สึกฟินมากๆเลย
มันมากค่ะเล่นกับน้ำตาล
มีซีนที่ต้องปะทะกันเยอะไหมฮะระหว่างน้ำตาลกับ
ดูจาก trailer ได้เลยค่ะ
เขาบอกแล้วนะว่ามาฐานะอะไรแฟนเก่า อ่ะจริงๆเหรอคะ main dance เราสบายเลย
ไม่ค่ะ ค่ะก็อันนี้ จริง ๆ กับน้องมิ้นก็คือโรงเรียนการแสดงเพิ่มเติมเลยค่ะ เพราะว่าในเรื่องจริงกับมิ้นเนี่ยจะต้องฉะกันเยอะที่สุดแล้วคืออ่านบทแล้วรู้สึกว่ามันยากท้าทายมากก็เลยตั้งใจกันมาก ๆค่ะ แล้วก็ไลน์หาพี่โอเกือบทุกวันที่จะแสดงว่าพี่โอ อันนี้เพิ่มไหมปรับอย่างนี้ได้ไหมอะไรอย่างนี้ได้ไหมคือพิมพ์ไปหาพี่โอเยอะมากก็ขอบคุณที่พี่โอไม่รำคาญนะคะ
ไม่แต่เขาเป็นน้องใหม่ที่แบบว่าชื่นชมจริง ๆ ว่าเขาตั้งใจกันมากๆ แล้วก็เป็นโอกาสที่ดีที่เขาได้เล่นเปิดเรื่องมาที่เป็นแบบเรื่องยากยังคุยกับเขาสองคนอยู่เลยว่าแบบดีแล้วที่ได้เรื่องที่ยากเพราะหลังจากนี้มันจะ
ง่ายแหละ
ง่ายละ
ย้อนมาที่น้ำตาลนิดนึงบทสวดเป็นยังไงเหรอที่เราบอกว่ายากภาษาเป็นยังไงเหรอน้ำตาล
ลอง
เอา
คือบทเขาเขียนมามันยากมากพี่ แต่ว่าหนูอ่ะก็พยายามเมื่อกี้จะเล่นมุกเป็นเหมือนแบบว่าเป็นบทสวดของไทยที่เวลาเล่นมุกกันแต่ไม่เป็นไรเรื่องเราซีเรียส คือหนูเนี่ยเป็นเห็นตลกนี้นะคะ หนูเป็นแบบธรรมะธรรมโมหนูสวดมนต์ก่อนนอนทุกคืนหนูเลยใช้บทแบบว่า บทมหาจักรพรรดิของหนูนะคะ ในการสวดเพราะว่าด้วยสถานที่หนูกลัวผีด้วยหนูก็เลยสวดไปเลยทีเดียว เพราะว่าบางทีเขาไม่ได้เก็บเสียงอยู่เลยค่ะเขาเก็บรูปปาก ซึ่งมันก็ต้องมีการที่แบบว่าไม่ใช่แค่แบบถั่วงาถั่วงาอะไรอย่างเงี้ย
เดี๋ยวนะแปลว่าสถานที่ location คือ
โอ้โห
โอเคไม่ถาม โอ้โหมาขนาดนี้
เอาเป็นว่าสั่งอาหารแล้วพี่ไรเดอร์กลัวค่ะ
ทุกที่
มีสถานที่ปกติไหมพี่โอเลือกสถานที่ปกติไหมคฤหาสน์ปกติอย่างเงี้ยมีไหม
ตอนแรกหนูแบบ อุ๊ยคฤหาสน์สบายแล้วพวกเราอยู่ในแอร์แน่นอน ฝ้าก็ไม่มี ฝนก็ตกน้ำท่วม
ไฟไม่มี
แอร์ไม่มี
ไฟไม่มี ร้างคือร้างจริงๆอะค่ะร้างมาก
การแสดงว่าทรหดแล้ว
ก็กลัวผีไปด้วยเล่นไปด้วยแบบ มันจะมีจิตแบบ มีใครอยู่กับเรา ไม่เดินเดินอยู่อย่างเงี้ยทีมงานผมอะก็ตกใจก็มีบ้าง
มันมี night scene เยอะไหมฮะ
ตกใจอะ
night scene
ในซีนเยอะในซีนเยอะครับ
แต่ว่ามีกี่ตอน
5 ตอนครับทั้งหมดใช่ ก็เพราะฉะนั้นพลาดไม่ได้เลย เพราะว่าทุกอย่างคือทุกซีนผมว่าพลาดไม่ได้เลยจริงๆอะครับเพราะว่ามันเข้มข้นมากแล้วก็ดำเนินเรื่องแบบว่ากระชับมากๆครับ
ให้ฝากนิดนึงค่ะ ไปฉุบเลย
พระนางเลยค่ะ พระนาง
ก็ฝากด้วยนะครับกับ Enigma บุหงาหมื่นภมรนะครับ ถูกปะบุหงา บุ คือต้อง recheck ตัวเองตลอดว่าแบบพูดถูกบุหงาหมื่นภมรโอเค
ถูกแล้วค่ะ
ทุกวันเสาร์นะครับผมทางช่องวัน 31 นะครับ เวลา2ทุ่มครึ่งนะครับ แล้วก็ดูย้อนหลังได้ที่
Netflix ค่ะ ตอน3ทุ่มครึ่งค่ะ ก็ฝากติดตามด้วยค่ะ เพราะว่าจริงๆ พวกเราได้ดู trailer แล้ว แล้วก็วันนี้จะได้ดูตอนแรกด้วย แล้วก็
ค่ะ
มีแอบดูกันไปนิดๆหน่อยๆแล้วค่ะ สนุกมากๆมันมากๆจริง
มันมาก
ๆ ค่ะ แบบอยากดูต่ออยากดูต่อก็ฝากไว้ด้วยค่ะ
อ่ะ อืมอ่ะ รอบนี้ก็คือเปิดปุ๊บโซเอาปั๊บเลย
โอ้ใช่แล้ว
โอ้ อ่ะ อยากบอกอะไรแฟนๆบ้างคะ การตอบรับดีขนาดนี้ตั้งแต่เริ่ม
ครับก็อยากขอบคุณแฟนๆทุกคนเลยนะครับผมที่ support กันก็พวกเราก็ตื่นเต้นเหมือนกันครับ พร้อมที่จะดูแล้วครับ อยากดูไปพร้อมๆกับแฟนๆด้วยอยากรู้ reaction ของแฟนๆแต่ละซีนว่าจะออกมาเป็นยังไง
วันนี้มีแฟนต่างประเทศเยอะเหมือนกันนะเมื่อกี้
อ๋อเหรอคะ
อื
โอ้มีแฟนต่างประเทศเยอะ
ม ก็สำหรับเต้ยเต้ยเพิ่งเคยมาได้ไม่ใช่เคยเนาะ
อ๋อ
เพิ่ง
<laughs> ได้กลับมาร่วมงานกับ
ได้ครับ
GMMTV อีกครั้งหนึ่งค่ะ
อืม
ก็รู้สึกแบบโอ๊ยดีใจแล้วก็รู้สึกอู้แบบเปิดขายไปอะบัตรก็คือแบบเปิดปุ๊บโซเอาเลยค่ะ ก็คือแบบ
ครับ
สุดยอดมากๆค่ะ ขอบคุณแฟน
ขอบคุณมากครับ
อยากให้พี่วินฝากแฟนๆอินเตอร์นิดนึงค่ะระบุ
ครับผมก็ for international fans, so please support our movie, our series, EnigmaBlackStage. So it will be air on 1:31 on Saturday. What time? 8:30 p.m. <laughs> Every Saturday.
And then rerun
And rerun on Netflix 9:30 p.m.
โอเคค่ะ ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่
ขอบคุณค่
ขอบคุณนะครับขอบคุณ
ะ
ะ
นะ